สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคน ก่อนอื่นเราไปทบทวนพยัญชนะที่เราเรียนกันไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วกันก่อนนะคะ ยังจำกันได้ไหมคะว่าตัวอะไร พยัญชนะรอเรือใช่ไหมคะ เรามาออกเสียงพร้อมๆกันอีกครั้งนะคะ รอเรือ รอเรือ มีใครได้ฝึกบ้างคะ เราเรียนรอเรือกันเสร็จไปแล้ว แล้วเด็กๆรู้ไหมคะว่าพยัญชนะตัวต่อไปคือตัวอะไร มีใครตอบถูกบ้างไหมเอ่ย พยัญชนะตัวต่อไปนั่นก็คือ ลอลิงค่ะ ลอลิงก็ออกเสียงลอเหมือนกันนะคะ แต่เราไม่ต้องรัวลิ้นเหมือนรอเรือค่ะ เด็กๆสามารถออกเสียงลอลิง ลอลิง เป็นยังไงคะ ออกเสียงง่ายกว่ารอเรือเยอะเลยใช่ไหมคะ เพื่อเป็นการฝึกให้เราเก่งขึ้น เรามาออกเสียงรอเรือกับลอลิงพร้อมๆกันอีกครั้งนะคะ รอเรือ ลอลิง รอเรือ ลอลิง เก่งมากค่ะ ก่อนที่เราจะไปฝึกเขียนลอลิงกันนะคะ คุณครูจะพาไปดูค่ะว่า ลิงชอบทำอะไรหรือชอบกินอะไรค่ะ เด็กๆจะเห็นตามภาพนะคะว่า ลิงไม่ค่อยอยู่นิ่งเลยค่ะ ชอบปีนป่ายตามต้นไม้ และบ้านจริงๆของลิงนะคะ ลิงอาศัยอยู่ในป่าค่ะ เด็กๆเคยได้ยินสำนวนที่ว่าซนเหมือนลิงไหมคะ ที่มาของสำนวนนี้นั่นก็คือ ลิงเป็นสัตว์ที่อยู่ไม่นิ่งใช่ไหมคะ ชอบปีนป่ายไปมาไม่ชอบนั่งนิ่งๆ ก็เหมือนเด็กที่ชอบเล่น ไม่ชอบนั่งนิ่งๆ หรือบางทีก็ซนเกินไป ไม่ยอมฟังคุณครู คุณพ่อคุณแม่ หรือผู้ใหญ่ จริงๆ แล้วก็เป็นเพียงแค่คำเปรียบเท่านั้นนะคะ ถ้าเด็กๆ อยากเป็นเด็กดี เด็กๆ ต้องเชื่อฟัง ตั้งใจเรียน และเวลาคุณพ่อคุณแม่หรือคุณครูบอกให้นั่งให้เรียบร้อย เด็กๆ ก็ต้องเชื่อฟังนะคะ จะได้เป็นเด็กน่ารักค่ะ และนี่ก็คืออาหารที่ลิงชอบกินนะคะ เราอาจจะคิดว่าลิงชอบกินกล้วยอย่างเดียว จริงๆ ไม่ใช่นะคะ ลิงชอบกินทั้งผักและผลไม้ค่ะ เอาละค่ะ ต่อไปเรามาดูกันนะคะว่าลอลิงเขียนยังไงค่ะ เด็กๆ เตรียมดินสอให้พร้อมนะคะ ลอลิงของเราอยู่ที่หน้าที่ สี่สิบ นะคะ เรามาฝึกเขียนกันเลยค่ะ ก่อนอื่น เด็กๆต้องเริ่มจากหัวกลมๆทุกครั้งนะคะ ลอลิงหัวกลมๆนั้นม้วนอยู่ด้านในนะคะ ถ้าเด็กๆเริ่มถูกวิธีเด็กๆก็จะเขียนได้ไม่ยากเลยค่ะ ดูตามคุณครูก่อนนะคะ หลังจากตัวนี้เสร็จแล้ว เรามาเขียนอีกตัวพร้อมๆกันนะคะ เริ่มจากหัวกลมๆม้วนไปด้านใน ม้วนลงมา ขีดขึ้นไป โค้งลง ดึงขึ้นไปตรงๆ แล้วก็โค้งมาข้างหน้า แล้วก็หยุดค่ะ เด็กๆพอจะเขียนได้ไหมคะ เขียนให้ครบทุกตัวนะคะ เสร็จแล้วระบายสีให้น้องลิงด้วยค่ะ ส่วนใบงานนี้สำหรับเนอร์เซอรี่นะคะ ฝึกเขียนลอลิง สามถึงสี่ รอบ แล้วก็ระบายสีด้วยนะคะ สำหรับวันนี้เสร็จแล้วค่ะ เยี่ยมมากๆเลยสำหรับคนที่ตั้งใจเรียนแล้วก็ทำงานจนเสร็จนะคะ พบกันใหม่ครั้งหน้า วันนี้สวัสดี ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย